ขายด่วนทาวน์โฮมโครงการ B-Avenue วัชรพล หรือ B-Avenue วัชรพล ถนนสุขาภิบาล 5 แขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร 10220 พื้นที่ 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 200 ตารางเมตร จำนวนห้อง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องรับแขก ตกแต่งเป็นออฟฟิศ พร้อมใช้งาน จำนวนชั้น 3 ชั้นครึ่ง ภายในสวยงามดูเด่นดูดี โครงการติดถนนใหญ่สุขาภิบาล 5 มีรปภ 24 ชั่วโมง มั่นใจในความปลอดภัยได้ 100%การเดินทางเข้าออกสะดวกมาก เป็นโครงการติดถนนใหญ่ เชื่อมต่อถนนวัชรพล สายไหม รามอินทรา ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนสุขาภิบาล 5 และใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก สถานที่ใกล้เคียงคือ ตลาดอเงิน สายไหมแอเวนิว เพลนารีมอลล์ โรงพยาบาล CGH สายไหม บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ลำลูกกา 2 คลอง 4 ตลาดบงศกร โรงเรียนฤทธิยะวรรณลัย 2 ตลาด AC สายไหม ขายด่วนพิเศษมาก แค่ 4.7 ล้านบาทเท่านั้น ติดต่อชมฟรี โทรปรึกษาฟรี ขอนัดชมฟรี 088-886-1777 คุณช้าง